สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงการการเปิดกล้ามเนื้อในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอก การเปิดเขาขึ้นมาจากที่เขาตึงอยู่ การยืด การเปิดคลายสะบักนะคะ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่ทำให้ส่วน thoracic spine thoracic คือส่วนที่กระดูกสันหลังส่วนกลาง ก็คือในส่วนของบริเวณที่เป็นซี่โครงของเรานะคะ ในส่วนนี้แข็งแรงแล้วก็เปิดกล้ามเนื้อส่วนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าท่าเปิดกล้ามเนื้อ ท่าเปิด ท่ายืดหน้าอกกลุ่มนี้เนี่ยมีท่าอะไรที่เราจะทำได้บ้าง เราเริ่มต้นจากการที่เราเซตตัวเองในท่า all four position นะคะ ท่าคลานเข่าค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาวนะคะอ่าหลังจากนั้นนะคะ เราเปิดมือขึ้นไปหนึ่งมือ ยืดขึ้นไป หายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วพับมือเนี่ยค่ะ มาด้านหลังคอ แล้วเปิด หายใจเข้า หายใจออก ศอกกดลงไปที่ข้อมือ แล้วหายใจเข้ายืดขึ้นมาใหม่ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าช้าๆ ค่อยๆยืด หายใจออกวางลงนะคะทำด้านขวาแล้วก็ทำด้านซ้ายด้วยเหมือนกันนะคะอ่าอันนี้เมื่อกี้นำทำด้านซ้ายไปแล้วเราก็ต้องทำด้านขวาเหมือนกันค่ะนำก็ยืดมือขึ้นไป หายใจเข้าลึกๆ มือนะคะ มาจับตรงคอด้านหลังเปิดศอกขึ้นไป หายใจออก ฝั่งนี้ลงแล้วยืดมา เอาศอกนะคะ มาแตะข้อมือค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กดลำตัวลง หายใจเข้า เปิดตัวขึ้นไป บิดอกขึ้นไป หายใจออก กดลงมาช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก กดอีกครั้งหนึ่ง แล้วคลาย อ่า แล้วหลังจากที่ทำแล้วนะคะ เราจะคลายท่าต่อไปด้วย cat pose และ cow pose นะคะ cat pose นะคะ กับ cow pose นี่เขาจะเป็นท่าที่ตรงข้ามกันนะคะ หายใจเข้าเนี่ย กดสะดือลงต่ำ แอนก้นเชิดหน้า อันนี้เรียกว่าท่า cow pose นะคะ ท่าวัว หายใจออก cat pose สูบสะดือเข้าไปหากระดูกสันหลัง โก่งหลังขึ้นสูงๆ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก สะดือลงพื้นแอนก้นเชิดหน้า ท่าวัว หายใจออก หายใจเข้า ยืดท่าวัว หายใจออกแมวโค้งหลังเยอะๆ Cat Pose อ่า ท่านี้นะคะจะทำหลังจากที่เรา คลายร่างกาย จากที่เราฝึกโยคะมาหลายๆท่าหรือฝึกท่าเมื่อกี้แล้วมันตึงมันปวดแขนปวดไหล่นะคะ ปวดกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆ สามารถคลายท่าด้วย Cat Pose และ Cow Pose ได้ตลอดนะคะ หรือว่าท่าอีกท่าหนึ่งที่ใช้ในการคลายท่าเวลาต้องการพักก็คือท่า Child Pose Child Pose ก็คือการนั่ง อยู่บนก้นนะคะ ส้นเท้าเนี่ยอยู่ใต้ก้นใต้สะโพก แล้วยืดตัวไปยาวๆพักเห็นไหมคะ Child Pose นี่เป็นท่า default ของในกลุ่มโยคะหลักๆเลยนะคะ ว่าจะต้องมีการ เซตท่าในการพัก เซตท่าในการเริ่มต้น อันนี้เป็นการก็จบนะคะสำหรับท่าที่เปิดยืดกล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาฝึกโยคะเนี่ยในท่าต่างๆกัน แล้วนำจะพยายามใส่คลิปในท่าในเซตของกลุ่มอาสนะที่รักษาที่ทำให้ร่างกายเราเปิดและยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆให้มากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ